มาต่อกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์ภาคสองนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน เขาถือมากนะครับเรื่องสัจจะเรื่องคำพูดเรื่องสัญญา ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเป็นคนที่ตั้งใจทำมันทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือแม้แต่เรื่องความรักถ้าเกิดเขาให้ความสำคัญกับใครขึ้นมาแล้วขอให้รู้ว่าคุณเป็นคนพิเศษคนหนึ่งทีเดียว เพราะชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับไม่ได้คบกับใครง่ายๆเขาเป็นคนที่เลือกคบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแม้แต่คนรักก็ตาม แล้วเขาก็เป็นคนที่ให้เกียรติคนรักด้วย ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเขาจะมีสัญชาตญาณแห่งความเป็นผู้นำนะครับมีสัญชาตญาณแห่งความเป็นผู้นำเป็นคนที่กล้าแต่อีกในหนึ่งนะครับความน่ารักของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่หลายๆคนไม่รู้ ในบางครั้งนะครับเขาก็อยากนะครับแสดงออกให้รู้ว่า คุณมีความสำคัญกับเขามากแค่ไหนโดยการ take care อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้รับจากคนอื่นๆก็ได้ บอกให้รู้ก่อนว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นไม่ได้ take care ใครง่ายๆนะครับเขาต้องมีใจรู้สึกดีกับคุณจริงๆชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในปีสองห้าหกหกครึ่งปีหลังเป็นปีแห่งการทำงานอย่างมากงานจะมีความสำเร็จอย่างมากชื่อเสียงก็จะดีด้วยแต่เออชาวลัคนาราศีสิงห์ระวังเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะครับเพราะคุณทำงานไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย นะครับหาเวลาพักผ่อนบ้างแต่ผมก็ยังดูตามดาวแล้ว นะครับด้วย character ของคุณบอกให้หยุดคุณคงไม่หยุดหรอกเพราะคุณเป็นคนชอบทำงานแต่ครึ่งปีหลังสองห้าหกหกก็เป็นครึ่งปีหลังที่งานของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะประสบความสำเร็จ ต่อยอดของเดิมไปได้อย่างดีเอาเป็นว่างานใดที่คุณรับผิดชอบอยู่นอกจากจะมีความสำเร็จแล้วยังมีโอกาส ไปต่อยอดที่งานอื่นๆได้อีกขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ สิบสอง ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at masterming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ